ประตูมิติ สิบเอ็ด หนึ่ง การเริ่มต้นของการเร่งความเร็ว สู่การตระหนักรู้ พลังงานและการสำแดงผลที่สูงขึ้น โดย Ascension Lightworker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง วันที่ สิบเอ็ด มกราคม เปิดประตูมิติ สิบเอ็ด หนึ่ง มันคือจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อย่างรวดเร็ว สู่การตระหนักรู้ พลังงานและอำนาจ การสำแดงผลที่สูงขึ้น ทุกสิ่งเป็นไปได้ในประตูตัวเลขนี้ ทางเข้าพลังงานที่เปิดใช้งาน ประกอบด้วยศักยภาพที่สูงขึ้น สำหรับการเติบโตอย่างรวดเร็ว สู่เส้นทางแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น นี่หมายความว่า สิ่งใดก็ตามที่ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับ เลือกที่จะมุ่งเน้น สามารถปรากฏขึ้นในพลังงานความถี่สูงที่จับต้องได้ ช่วยให้พวกเขา